สวัสดีครับน้องๆขับซ่าคนบ้าลาบานูนนะครับ เอ่อ เมื่อไหร่จะมีกิจกรรม เอ่อรวมพลพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกล่วงหน้าสักสักปีหน้าเพื่อปีหน้าดีแล้วเดี๋ยวลาบานูนจะได้ว่างด้วยครับ เราจะได้มาสนุกกันนะครับ ฝากฝากกิจกรรมถึงน้องกิจกรรมเรื่องนี้ให้กับน้องๆด้วยนะครับนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
สวัสดีน้องๆชาวขับซ่าทุกคนนะครับ วันนี้น้องหญิงมาเก็บบรรยากาศ ที่รายการ Channel V นะครับ แล้วก็มีสุดหล่อมาด้วย เป็น <laughs> เป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ ก็ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ทุกๆที่โพสต์กันอะไรเงี้ยพวกเราก็เข้าไปแอบดูตลอดนะครับ ถึงว่าบางทีอาจจะไม่ได้เข้าไปเม้นต์บ่อยๆแต่ว่าก็นะก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราลาบานูนด้วยนะครับผม รักจ้า
ใช
จุ๊บๆ
่
สวัสดีครับ ครับ ให้พูดอะไรเนี่ย
พิธีกรถามสิ
อะไรก็ได้เกี่ยวกับขับซ่านิดนึงครับ อ๋อ สวัสดีครับน้องๆขับซ่านะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันที่ Channel V นะครับ เพื่อนๆมาเต็มเลยนะครับ ที่มีโอกาสวันหลังเราไปที่ไหนอย่าลืมตามไปกันนะครับ สนุกครับ เยี่ยมครับขับซ่า